เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็เพื่อนเยอะมากเลย วู้ฮู้ดูดิ เดินตามกันมาเป็นร้อยเลยอะ
They call me a god. They call me a god.
เอาละครับผมวันนี้ผมมาอยู่กับช่อง เก้าหกหนึ่ง อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมาเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map ที่มีชื่อว่าบวกหนึ่งเพื่อนของคุณจะเพิ่มทุกหนึ่งวินาทีนะครับผมอ่ะ map ของ Quickly Game เหมือนเดิมนะครับผมโอเคผมก็จะเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงนะสนุกหรือเปล่าเกมนี้ก็ต้องมีเพลงแน่ๆโอ้ยโอ้โหมีเพื่อนคนมีเพื่อนเป็นพันอะเพื่อนเยอะจัดอะครับโอ้มีเพลงมีเพลงมีเพลงเกมพวกนี้จะปิดได้เฮ้ยเพื่อนก็คือแบบจากในที่เรามีอยู่แล้วนะครับผม Body อ๋อเป็นแนวใหม่แกเป็นแนวนี้อีกแล้วสินะเพิ่มเพื่อนไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเติมเพื่อเล่นได้สะดวกขึ้นดีเดีกว่าเพราะไงเดี๋ยวใช้วิธีการคูณเอโอเออไปรับรางวัลเพิ่มสี่สิบคนลองไปเราต้องไปยืนไกลๆหน่อยด้วยมีคนเยอะเดี๋ยวปนกันเพื่อนอย่างเยอะนะครับตรงนั้นดูดิเดินกันเป็น <laughs> เดินกันเป็นคณะกระบวนอะไรทุกอย่างอะดูของเราโอ้เรามีแค่นี้เองคนเฮ้ยโอ้โหห้อมล้อมเลยนะครับเนี่ย <coughs> โหดเอ้ยตรงนั้นก็โหด <coughs> ได้กล่องได้กล่องเติมแม่ก็สบายๆนะครับเดี๋ยวรอให้ถึงห้าร้อยดีกว่าเนาะก็มาอันนี้ทีเดียวโอเคเจอกันแป๊บนึงนะโอเคมาถึงห้าร้อยแล้วโอ้เอาก็แป๊บเดียวเองรับเพิ่มอีกนะครับเออใหม่เลยนะครับเกินใหม่เพื่อทำให้มันขึ้นนะครับขึ้นเลยไหมเออแล้วเที่ยวต่อไปสองพันโอ้โหเจอกันอีกสองพันนะครับเป็นเพื่อนผมใน Roblox ก็จะมาโผล่ในนี้แหละ <laughs> ก็จะมาอยู่ในนี้แหละนะครับเป็นตัวอะไรวะนะถึง <coughs> รอถึงอีกทีหนึ่งเนาะสองพัน สองพันนะโอเคนะดูแค่นี้ก่อนนะเพื่อนเริ่มเยอะละอ๋อนี่มาอาเคนทักมาละเอาละฮะหลังจากที่ผมทิ้งไปซะนานเลยนะผมเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยเออตอนนี้ก็กลับมาแล้วเหล่า people ดูดูเหล่า people ของผม people เต็มเลยไหมดู my friend my friend นะ my friend โอเคทำทำการเกิดใหม่แล้วฮะอ่า <laughs> เร็วขึ้นป่าวะมามาแหมเป็นไรเลยอะทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูผู้คนกันดีกว่าว่าเขามีเพื่อนกันเยอะแค่ไหนกันเชียวนะว้าวผู้ฝึกงานโอเคแล้วแต่คุณเลยเราดูคนผมเริ่มเยอะแล้วนะครับ คนเยอะเชียวเรา people เรา people น่ะ เพื่อน people เรา people ก็คือมันเกมเดียวกันกับไอ้พวกแบบหัวโตอะไรพวกนี้นะ โอ้ นี่เรียกผมได้เลยว่าพี่นายเพื่อนเยอะ <laughs> นี่ครับผม เราเป็นเพื่อน people นะผม อะไรล่ะ เราแบบ ใครเอ้า แหม่ หัวโต น่าจะผิดเกม <laughs> ไอ้น้องไปเล่นเกมนี้ดีกว่าไอ้น้อง ถ้าเล่นอย่างนี้แล้วก็ เราดูผู้คนดีกว่าว่าเขาก็ไปถึงไหนกันแล้วนะ แต่ละคนนะ อันนี้มีพัน พันกว่านะครับ คนนี้ พันสองครับ ผมพันหนึ่ง เฮ้ย อันนั้นมันคนมันติดอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย น้อง เขาช่วยเหลือหรือเปล่า เพื่อนของใครล่ะครับ เฮ้ย โอ้โห คนเยอะนี่หว่า เดินทีเป็นขบวนเลย ดูของเรา <laughs> แต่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 เหมือนสุสุรันน่ะไอ้อันเนี้ย <laughs> เฮ้ย ปะปนปะปนกับปะปนกับ player ให้คนมันดูเยอะเข้าไว้ <laughs> คนเยอะจัด หน้า ยู ไอ มันเยอะไปไหนเนี่ย เยอะเกินนะครับ อ๋อ เฮ้ย มัน โอ้โห เกมให้เราเล่นอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปลองเล่น อันไหนน่าสนใจก็จะเอามาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปไปถึงเท่าไหร่นะ ไอ้ แปดพัน ยาวเลยนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่ายาว อันนี้ผมบอกว่ายาว ยาว ยาวจริง ถ้าเกิดฟาร์มแบบ ถ้าเกิดมันขี้เกียจฟาร์มเดี๋ยวผมเปลี่ยนเกม เดี๋ยวมาอีกทีนึงอาจจะเปลี่ยนเกมก็ได้ มาแล้วก็มาให้ดูดูว่าเกมนี้เป็นอย่างงี้นะ เปลี่ยนเกมแล้วมันเกมให้เล่นเยอะแยะเลยเนี่ย แล้วแบบบางทีแบบ ความดึงดูดน่าสนใจมันอาจจะหมดไงในเกมนี้นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง อาจจะตัดเร็วหน่อย เพราะว่ารีบ เดี๋ยวหาไม่โหด เดี๋ยวหาไม่โหด เดี๋ยวหาว่าดูแล้วเสียเวลาน้อง โอ้โห โอเคนะ จัดไป เอาละครับผม นี่มาแล้วผม โอ้โห เพื่อนผมเยอะได้ไหม บอกแล้วเพื่อนผมเยอะเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมด โอ้โอ้โอ้ย สามารถเกิดใหม่ได้แล้ว กดใหม่เลย ไปเห็นปะ แป๊บเดียวเป็นร้อยอ่ะ โอ้โห เดิมเยอะ คุณผู้ชม บอกเลย แต่เนี่ยผมมาแล้วไงครับ ผม เดือดอะ เอาง่ายๆ แบบโหดแล้ว ขนาดนี้นะครับ เฮ้ย แป๊บเดียวเห็นไหม เพื่อนผมเริ่มเยอะแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นพันแล้วเห็นไหม แป๊บเดียว เพื่อนเริ่มเยอะละเพื่อนเริ่มเยอะละ เราลองไป สำรวจคนอื่นดูดิ นะครับระดับอันนี้อยู่นะผมระดับผู้ผู้ฝึกงานอะไรน้อง เฮ้ยนี่รับแต่คนมีสไตล์เท่านั้นไงวะ <coughs> ดูดิ ดูแต่ละคนของเขาสิครับมีมีสไตล์ทั้งนั้นเลยเห็นปะมันตัวอะไรอ่ะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเป็นเต่าซะแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย แต่งเป็นเต่าโอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะดูดิดู ตัวสูงหมดเลยเนี่ย คนเดียวกันด้วยเนาะ เพื่อนน้อยมั้งมาเลยดาวน์โหลดมาแค่นี้ อ้าวอันนี้เพื่อนใคร เอาเด้เอาเด้ ว่ามันบั๊กแล้วเนาะบางคนมันไปอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยดูดิ <laughs> เก็บไปเลยละเกมอื่นเอาเกมนี้แหละเอาให้รอดก่อน เอาเกมนี้ให้รอดก่อนอีกสองหมื่นแปดน่าจะอีกยาวผมบอกเลย โอ้โหไง ตื้อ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 โอ้โหดูคนคนนั้น โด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  โอ้โหเว้ย เพิ่มเรื่อยๆนะครับ เราทำให้มันคูณเยอะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะ คือผมจะทำสถิติไอ้นี่ไงแบบว่าในคลิปนี้ให้มันเพิ่มแบบทีนึงแบบแป๊บเดียวแบบถึงหมื่นอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะเจอกันนะเจอกันปูนๆนะปูนๆ ปูนเอาละครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงในแบบจุดที่มันเยอะพอสมควรแล้วนะสำหรับผมนะโอเคผมว่าห้าหมื่นเนี่ยแล้วทีเนี้ยผมจะไปฟาร์มต่อโอ้โหมีคนสี่ร้อยล้านอะไรบนหน้านั่นหรือเปล่าน่ะ เกินคุณผู้ชมโอ้เพื่อนเยอะจริงโอเค นี่แหละผมก็เพื่อนเยอะในระดับนี้แล้วเนี่ยดูเพื่อนผมเต็มเลยเดินตามกันเป็นขบวนเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะพอดีแบบพอดีผมเพื่อนเยอะนะครับผมใครอยากดูให้มันเยอะกว่านี้เนี่ยถ้าผมไปฟาร์มเยอะกว่านี้ผมจะไปฟาร์มในคลิปสั้นนะแล้วก็ไปลงไปคลิปสั้นเนาะเป็น short ไปเนาะผมส่วนคนที่ดูคลิปยาวก็จะได้ดูวิธีการเล่นนะผมว่ามันเล่นยังไงนะมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ฟาร์มไปเรื่อยๆนั่นแหละเออมันเป็นเกมฟาร์มชิวๆนะผมใครอยากเล่นก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะผมผมปักลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วผมเออสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกด sub ด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's